สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เกมมาคือผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Riverside Riverside ครับก็เป็นเกมแนว Roll and Write นะครับผมที่เราจะเดินเรือนะครับ พานักท่องเที่ยวเนี่ยไปสำรวจในที่ต่างๆครับพาไปเที่ยวแหละครับ และเรือใครเนี่ยมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับนักท่องเที่ยวได้ครับ คนนั้นก็จะชนะไปครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่สนับสนุนรายการกดกันเถอะนะครับ ผมที่ร่วมกันกดเกมนี้มาโอ้โหสั่งกันเยอะมากเลยขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะซื้อเกมนี้มาเป็นของตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับทุกคนที่กดกันเถอะไปเนี่ยก็แน่นอนผมมาสอนเล่นให้ดูแน่นอนนะครับเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่เล่นแข่งกันนะครับเล่นโซโล่ก็ได้เพื่อวัดแต้มว่าเราจะมีแต้มเยอะที่สุดขนาดไหนนะครับผมก็ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูกันเลยนะครับแต่คงไม่ได้เล่นให้จบๆนะก็แบบเล่นให้รู้กฎแล้วจะได้เล่นตามกันได้นะครับไปดูกันดีกว่าครับว่า Riverside มันเป็นยังไงครับผม
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บพร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
โอเคมาดูกันนะครับ ก็แต่ละคนก็ได้ชีทคนละอันซึ่งให้มันหนาเตอะเลยมีหน้าหลังด้วยนะครับ ก็เล่นในคุมก็เล่นหน้าหลังเดี๋ยวผมเขียนนี้แหละนะครับ มันจะได้แบบมีที่ลองเขียนง่ายๆด้วยนะครับ เรือจะเริ่มที่ต้นทางนะครับ เกมจบเมื่อเรือเนี่ยเดินวนมาถึงสุดครับ เกมก็จะจบครับ แล้วก็ใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับ แต้มมาจากไหนบ้างครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ทอยลูกเต๋าแล้วก็เลือกหน้าลูกเต๋าเพื่อมาติ๊กค่าต่างๆนะครับ ถ้าลูกเต๋าขาวก็ติ๊กตรงนี้ได้เดี๋ยวเหลืองลูกเต๋านี้ตอนนี้เนาะเสร็จแล้วก็ต้องพา ผู้โดยสารนะครับเหมือนอันนี้จะเป็นเรือใหญ่แล้วทุกคนก็จะเป็นทัวร์ที่อยู่ในเรือนั้นนะครับแบบไม่ได้แยกเรือกันเราอยู่เรือลำเดียวกัน แต่ว่าเราก็จะแบบเฮ้ยพาเรือเล็กเนี่ยเอาผู้โดยสารลงเรือเล็กเพื่อไปเที่ยวที่ต่างๆได้นะครับ ก็จะมี 5 จุดให้เที่ยวมีไปดูหมีขั้วโลกไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับหรือขึ้นว่าไม่รู้กัน ไปดูกวางเรนเดียร์นะครับ ไปตกปลานะครับ หรือว่าไปกินเบียร์นะก็จะมี 5 ที่ให้ไปเที่ยวนะครับ ซึ่งเรือแต่ละสีก็ต้องการไปเที่ยวที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง โดยที่เดี๋ยวเราจะเลือกลูกเต๋าแล้วรับผู้โดยสารแล้วก็จะกาไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอกาจนเต็มเราได้ตั๋วมา1อันนะครับ และตั๋วเนี่ยครับเราจะเอาจำนวนตั๋วของสีนั้นเนี่ยมาคูณกับเลขตรงนี้นะครับ แล้วเราจะได้แต้มตามนั้นครับ ถ้าเกิดว่ามี2ตั๋ว2คูณ10ก็เป็น20ใช่ไหมเราก็จะเขียนแต้ม20เป็นอย่างเงี้ยได้20แต้มแล้วนะครับ ในครั้งต่อไปที่จะได้แต้มจะต้องได้มากกว่า20ถ้าได้มากกว่าไม่ได้ เราจะพาไปเที่ยวไม่ได้หมายความว่าถ้าจะพาไปเที่ยวที่เดิมเนี่ย ต้องตื่นเต้นกว่าเดิมเรียกงี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวแต้มเงี้ยก็จะมารวมนะครับเป็นแต้ม <coughs> อีกทีหนึ่งนะครับและตั๋วที่ได้พวกนี้ก็จะมีแต้มของมันด้วยเนี่ยตั๋วนี้ถ้าได้ได้7แต้ม5 7แต้ม5แต้ม3แต้มนะครับอันนี้ก็เป็นแต้มแบบของตั๋วเลยและแต้มตั๋วรวมกับแต้มไปเที่ยวนะครับเราก็จะเป็นแต้มสุทธิในการไปเที่ยวทริปกวางเรนเดียร์แต่เราจะพาไปทุกที่เลยไงนะครับก็จะมีแต้มรวมกันเสร็จแล้วครับก็จะมีพาไปวัดนะครับเป็นวัดเปลือกหอยอะไรก็ไม่รู้นะครับโดยที่มันจะมีเที่ยววัดด้วยซึ่งเที่ยววัดเนี่ยเราพาไปได้ทุกตั๋วเลยเอาจำนวนตั๋วทุกอันเนี่ยคูณกับจำนวนวัดที่เราไปนะครับถ้าวัดหัวมุมเนี่ยจะคูณ2นะครับวัดสุดท้ายจะคูณแค่1นะเพราะนั้นแต่ว่าการเที่ยวครั้งที่2เนี่ยก็จะต้องมากกว่าเดิมด้วยนะครับก็ทำให้ได้นะครับถ้าทำได้ครับก็ได้2อันถ้าทำไม่ได้ก็ได้แค่อันเดียวก็เป็นแต้มนะครับและบวก กับอันที่แต้มน้อยที่สุดเพราะนั้นเนี่ยเกมนี้ต้องพยายามทำให้แต้มคละกันด้วยครับแล้วก็จะมีแต้ม กัปตันนะครับ <coughs> และใครที่แต้มตรงนี้เยอะสุดจะได้บวกอีก15แต้มนะครับน้อยสุดลบอีก15แต้มนะครับแล้วก็มารวมแต้มทั้งหมดเลยนะครับใครแต้มเยอะสุดนั้นชนะอ่ะนี่ก็ภาพรวมของแต้มครับต่อไปมาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับในเฟสแรกเนี่ยก็จะให้ Active Player นะครับทำการทอยลูกเต๋านะครับโอ้โหแอบเห็น spoil ก่อนอย่างนี้หลบไปก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าเรามี <coughs> เพิ่งโดนมา <laughs> ครบเซตเลยนะครับ อ่ะทอย ปั๊บ แล้วเราก็จะอันนี้จะเป็นลูกเต๋าแสงเหนือนะครับสวยดีนะครับแต่ว่าเราแยกไว้ก่อนนะครับเราจะมาดูลูกเต๋าปกติกันซึ่งลูกเต๋าปกติก็จะเป็นสีหลากสีนะครับที่เราจะเลือกแล้วก็เอาไปกาได้แต่เราจะเรียงมากไปน้อยก่อน น้อยไปมากสินี่แล้วก็หาลูกเต๋าตรงกลางลูกเต๋าตรงกลางคือค่า5นะครับซึ่งเรือก็จะเดิน5ช่อง1 2 3 4 5เสร็จแล้วครับลูกเต๋าที่สูงกว่าตรงกลางถ้าจะไม่ผิดนะครับมันจะเลื่อมอยู่ข้างบน เดี๋ยวว่าทีว่ามันคืออะไรแต่มันเลื่อมอยู่ข้างบนนะครับแต่ขอดูแป๊บนึงเอาช่วยนะ เคยเล่นแล้วแต่ว่า <coughs> เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็เลย มีลืมกันบ้างใช่นะครับเนี่ยลูกเต๋าอันเนี้ยลูกเต๋ากลางคือ4เพราะนั้น5ที่มันมากกว่า4ก็เลยเลื่อนไปอยู่ข้างบนนะครับอันนี้อะไรที่มากกว่า5เลื่อนไปอยู่ข้างบนรอบนี้ก็จะเป็นตามนี้ครับเราก็จะเลือกลูกเต๋าสักลูกหนึ่งเพื่อมากาในชีตของเรานะครับถ้าเลือก5ก็คือกาได้5ช่องกาเนี่ยได้5ช่องกาก็ได้แต่กาจากซ้ายไปขวานะ เลือก4กา4ช่องกา2ช่องตามสีนั้นนะครับนี้สีชมพูสีน้ำตาลสีขาวนะครับแต่ถ้าเลือกตรงนี้ครับลูกเต๋าที่อยู่ข้างบนเนี่ยเราจะขึ้นค่าฮีตามนั้นด้วยนะอันนี้คือขึ้น6เลยนะครับถ้าเกิดเราเลือกสีฟ้านะครับ6ก็คือ เราก็ได้กาสีฟ้า6ช่องแต่เราจะกาฮีทเนี่ย6ช่องด้วยนะครับถ้าเกิดว่าฮีทเต็มแล้วนะครับก็จะเลือกข้างบนไม่ได้หรือว่าไม่พอกาก็เลือกข้างบนไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นฮีทเนี่ยก็ต้องเก็บเอาไว้ใช้ฉุกเฉินอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้5ถือว่าดีสุดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย หรือกา4ดีนะแล้วก็พาไปเที่ยวกวางเรนเดียร์เราพาไปเที่ยวกวางเรนเดียร์แล้วบางจุดเนี่ยเที่ยวได้2ที่นะอันนี้คือเที่ยวได้กวางเรนเดียร์แล้วก็ไปกินเบียร์เลยนะครับ วิธีเที่ยวเที่ยวยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเรือเล็กไปเที่ยวนะครับเรือเล็กเนี่ยจะออกจากเรือใหญ่ได้มากสุด3ช่องนะ1 2 3เพราะนั้นรอบนี้ผมเที่ยวได้2ที่นะครับคือตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยแต่ตรงนี้มันเป็นเบียร์เหมือนกับตรงนี้นะครับแต่นี้เบียร์แบบ8แต่ว่า ลูกค้าที่อยากไปกินเบียร์มีน้อยนะครับเพราะนั้น ผมขอกา5แล้วกันกาหมี5แล้วเดี๋ยวอ๋อนี่ไม่ใช่หมีนี่หว่านี่มันปลาโอ้หมีอยู่นู่นเลยผมไปเที่ยวไม่ถึงนะครับ <coughs> ความจริงเนี่ยเราสามารถที่จะกาตรงนี้ได้เพื่อเพิ่มระยะทางของเรือที่พาแขกไปเที่ยวนะครับซึ่ง ไปดีไหมอ่ะถ้าไปผมได้หมี12เลยผมจะกา5แถวนี้ แล้วก็เพิ่ม1 2 3 4 5ผมต้องกานี้2อันเลยนะ <laughs> หรือไปเที่ยวใกล้ๆก่อนดีกวางเรนเดียร์ไหมผมเที่ยวใกล้ๆก่อนดีกว่าครับผมใช้ลูกเต๋านี้แล้วกันนะครับเราสามารถที่จะเอาลูกเต๋านี้มารวมกับลูกเต๋านี้ได้ด้วยนะแต่เวลารวมกันเนี่ยเราจะโดน heat ตามนี้ครับก็คือโดน5 heat นั่นเองนะครับโดนความร้อน5เพราะนั้นแต่ว่าเราจะได้กาเลขเนี้ย ถึง เท่าไหร่วะ4บวก5 9โอ้ย สมองกูเบลอๆเลยครับ เอาไปเลยดีกว่า มาเล่นดูเลย2 3 4 5นะครับ4 5เป็น9ผมกานี่เลย อันนี้จะได้กาขาวอีก2ซึ่งเดี๋ยวต่อไปจะได้เจอหมีแล้วผมกานี่ก่อน1 2 3 4 5นี่ได้กาขาว2แล้วเดี๋ยวผมไปกาขาว2ตรงนั้นซึ่งผมกาขาว2ตรงนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวนี้กาขาวเพิ่มได้ เน้นหมีเดี๋ยวหมีเที่ยวอย่างนี้แล้วมาเที่ยวอย่างนี้ต่อนะครับ แต่ว่าผมกานี้ที่9นะครับนี้ผม5แล้วแล้วก็อันนี้อีก4 2 3 4อันนี้กา ไปดูนี้ซึ่งอันนี้โอ้โหมันได้ท้ายเลยผมกาตรงนี้แล้วกันนะครับ2อันนะครับ ต่อไปมันจะมีสีม่วงตรงนี้เห็นไหมเขาบอกว่าถ้าเรากาสีม่วงครบ2อันแล้วเราจะได้ ability ตรงนี้นะครับ ability ตรงนี้เขาบอกว่ามันจะบวกตั๋วได้1เวลาไปเที่ยวแต่ว่าใช้ได้ทีเดียวแล้วก็กาทิ้งไปเลยเหมือนมี3ตั๋วกลายเป็น4ตั๋วตั๋วมันคือสูตรคูณอ่ะเป็นส่วนคูณในเวลาไปเที่ยวเดี๋ยวไปเที่ยวให้ดูนะครับพอทุกคนตากาเสร็จหมดแล้วเราก็เลือกจุดไปเที่ยวนะครับผมพาคนนี่ตอนนี้ผมได้2ตั๋วแล้วเห็นไหมเพราะว่าผมกาเต็ม2แถวนะครับ ผมพาคนไปดูกวางเรนเดียร์ครับนั่งเรือเล็กมาวันนี้มันได้สูงสุด3ช่องนั่งช่องเดียวพออันนี้บอก5แต้มมันคือ5นะกวางเรนเดียร์ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ตรงนี้ต้อง10แหละไปดูนี้ก่อนไม่เป็นไรนะครับ5คูณ2ผมมีตั๋ว2อันก็จะเป็น10นะได้10อย่างงี้ไปดูกวางเรนเดียร์ครั้งต่อไปผมต้องตื่นเต้นกว่าเดิมนะครับ เรียบร้อยทุกคนทำเสร็จแล้วทุกคนไปเที่ยวเสร็จแล้วก็ตาก็เล่นต่อครับเราก็จะทอยลูกเต๋าใหม่นะครับเดี๋ยวที่ลูกเต๋าจะวนก็ได้หรือให้คนเดียวทอยก็ได้มีค่าเท่ากัน นี่ฮิต1ครับ ต่อไป โอ้โห medium คือ4ครับอันนี้ก็ขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเรือเดิน4ช่อง รอบนี้เรือเดินไวมากคือว่าหลายๆตาที่เล่นเรือมันเดิน2ช่อง3ช่องวันนี้หนึ่งช่องนี้มันโอ้โหเรือจะเดินตามลูกเต๋าค่ากลางลูกเต๋า medium นะครับก็คือเรียง5ลูกลูกไหนอยู่กลางเรือเดินตามนั้นนะครับ ผมต้องไปหมีใช่ไหมรอบนี้ผมต้องไปหมีนะครับ หมีผมเอา4นะครับเอาหมี4นะบวกอีก1เป็น5ดีไหม บวกอีก1เป็น5 3ไอ้กาฟ้าสีฟ้าไปตกปลา ผมยอมโดนฮีทไปเอาไปเลยนี่มัน1ใน4เกมแล้วเหลือเยอะรวมอันนี้นะครับก็คือโดน1ฮีทเนาะเป็นฟ้า5ขาว5นะครับผมกานี้ก่อน1 2นะครับเพื่อให้ได้โบนัสตรงนี้นะครับเอาไปกาขาวอีก2นะครับ ขาวไปได้5ใช่ไหมตอนนี้เหลืออีก3ผมกานี้2ถูกไหมแล้วผมก็เหลืออีก3ก็กานี้1 2 3แล้วก็ได้โบนัสนี้ไปกาสีฟ้า2นะครับผมกา อันนี้กันสีฟ้าต้องปั๊มหน่อยเดี๋ยวเรือไปถึงสีฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะไปเที่ยวสีฟ้าต่อนะครับ <coughs> โบนัสนี้ผมใช้ไปแล้วขีดไปเลยจะไม่งงนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับผมก็พาคนไปเที่ยวหมีนะครับนี่ถึงพอดี12 2 24เพราะมีตั๋ว2อันนะครับมีต่อไปคือ7เองอะแต่ว่าถ้าตั๋วเราเยอะมันก็จะส่วนคูณเยอะไงก็ทำให้ไปเที่ยวได้นะครับเดี๋ยวต้องพยายามปั๊มตั๋วหมีละ เที่ยวครั้งต่อไปต้องไปตรงนี้ดีกว่าไม่รู้กันอ๋อเดี๋ยวอันนี้ไปเที่ยวได้ทั้งหมีและปลาพร้อมกันเลยเว้ยภายในทีเดียวซึ่งถือว่าดีนะถือว่าดี หรือไปเที่ยวกวางเลยปะเนี่ยผมพอดีผมไปเที่ยวกวางก็ได้นะเพราะว่าหมีอันนี้มันอาจจะเยอะไปเว้ยพอเยอะไปปุ๊บผมจะไปเที่ยวครั้งต่อไปได้ยากมัน24เลยอะ ไม่ไรผมตัดสินใจไปแล้วเอาอย่างนี้แหละนะครับเอาแต้มเยอะไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็เราต่อไปครับเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับชิลๆสบายๆนะครับสไตล์มายุรีไม่ใช่มายุรีคือใครไม่รู้จักนะครับ อ่ะอันนี้ลูกเต๋าอุ้ยนี่เมื่อกี้คือ6นะลูกเต๋ามีเดียมคือ3ครับรอบนี้นี้ขึ้นบนนะถ้าเอานี้โดน6ฮีทเลยนะครับแต่เอาได้นะครับเดิน3 1 2 3พอดีจุดปลาหรือว่าเที่ยวกินเบียร์ก็ได้แต่ผมไม่ได้คิดถึงทางนี้เห็นไหมมันจะมีทางลัดมาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น2อันคือเที่ยวได้2ที1 2 3อุ้ย ดูได้ทั้งกวางและหมี เฮ้ยโคตรดีจังหวะดีมาก ผมเอากวางอีกผมเอากวางอีกดีกว่า เนี่ยกวางอีก3แล้วเก็บฮีทไว้ก่อนแล้วหมีมี2ตัวแล้วโอเค2ไม่ได้ เพราะหมีเนี่ยผม2ตัวมัน24เพราะนี่12เลยครับอันนี้หมี7 7 2 10 14เองอะ เอ้ย12 2 24 7 7 2 14ใช่ มันจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นผมจะไปเที่ยวหมีไม่ได้แบบเอ้ยเราเคยไปดูยิ่งใหญ่มาแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเพิ่มหมีเหรอ เพิ่มหมีก็ไม่ได้กลายว่าตรงเนี้ยเที่ยวไม่คุ้ม ผมต้องรอ เพิ่มตั๋วหมีก่อนแต่ตอนนี้ หมีต่อหมีมันทอยได้แค่หนึ่ง เพิ่มหมีก็เพิ่มได้มากสุด3ซึ่งมันก็จะไม่ได้อีกตั๋วหนึ่งอ่ะ ผมแทบไม่พาคนไปกินเหล้าเลย กวาง <coughs> ตกปลา โอ้แล้วตอนนี้แม่งออกอย่างนี้ว่ะ เอาเลยดีปะ6 6ไปเลย6ไปเลย6 1 2 4 6ได้2ตั๋วแล้วก็มากาหมี2โอเคเพื่ออนาคตครับผมยอม1 2 3 4 5 6เพราะผมว่าลูกนี้นะครับได้กา6ช่องนะ1 2 3 4 5 6นะครับได้กาแดง1ช่อง นี้2แดงกา ไหนดีวะ นี่เดี๋ยวกาเหลืองเหรอเหลืองก็ไม่มีเอานี้แล้วกัน <coughs> แล้วก็ อันนี้ผมได้กาหมี2ช่องนะครับ หมี2ช่องผมเอาอันนี้เผื่อไว้ <coughs> เผื่อไม่ได้ โอเค อันนี้ทำให้ไปเที่ยวได้2ทีเลยในตาหนึ่งแต่ใช้แล้วกากบาททิ้งเดี๋ยวค่อยดีกว่า แล้วก็ พี่กานี้มาแล้วใช่ไหมโอเคผมได้ตั๋วปลามา2อันแล้วไปเที่ยวปลา1 2 3เที่ยวได้ปลากับหมี หมีเที่ยวไม่ได้ ไม่พอเที่ยวได้แค่ปลา เที่ยวปลาก็ได้ครับไม่คิดมากไม่เป็นไรได้แค่นี้แหละงั้นผมเที่ยวปลาครับ4คูณ2 4 2 8ได้แค่8นะครับโอเค ตาต่อไป <coughs> เดี๋ยวกันได้เห็นทั่วๆ เห็นต่อปะวะ โอเค โอ้โหรอบนี้แล้วนะ อันนี้อยู่นี้ใช่ไหม3 4 5 6 6 2นี้อยู่บนครับเต่าหมีมาดีเลยเต่าหมีมาดีเดินฮะ เดิน5ช่องว่ะ1 2 3 4 5ต้องเที่ยวโบสถ์แล้ว อย่างนั้นต้องเที่ยวโบสถ์คือผมอาจจะมักจะเล่นสูตรเที่ยวโบสถ์2ทีในช่องนี้เลยจะเว้นเรือมันจะเดินเร็วต้องภาวนาตาหน้าเรือเดินไม่เร็วแล้วเรายังมาเที่ยวนี้ต่อได้ ซึ่งก่อนจะเที่ยวโบสถ์ต้องทำตั๋วให้มันเยอะที่สุดตอนนี้ผมต้องเร่งตั๋วหมีเพราะว่า7 3 21 7 4 28โหตั๋วหมีต้องเต็มถึงจะมาเที่ยวได้ โหฮีทผมได้อีกแค่2นะครับตอนนี้หมดโควต้าแล้วต้องเอาลูกเต๋าพวกนี้เพียวๆแล้ว <coughs> อันนี้เที่ยวได้2ที เที่ยวได้2ทีเอามาก่อน หมี5เหรอ1 2กากวางได้2หมีเต็มต้องหมีเต็มอย่าเที่ยวได้อีกทีหนึ่งเลย7 4 28ตรงนี้จะเป็น28อ๋อเที่ยวอย่างนี้ได้นี่หว่า9 9 3 27ได้แล้วอุ้ยดีผมเอา มันมีอะไรเพิ่มหมีเหรอไม่มีอันนี้เอาผมไม่ได้ผมเอาหมีครับอ่ะ5นะ <coughs> ก็เป็น1 2 3 4 5นะครับผมกากวางได้2นะ เอา อันนี้ก่อนดีกว่า โอเค <coughs> ตั๋วหมีมี3แล้วครับแล้วอันนี้ผมเที่ยว แต่ผมจะไม่ได้เที่ยวนี้ ถ้าเรือมาอย่างนี้มันก็จะมาตรงนี้ได้นี่หว่าผมเที่ยวนี้ก่อนนะครับเอาลูกเรือมาเที่ยวนี้นะครับนับตั๋วทั้งหมดครับตั๋วผมมี1 2 3 4 5 6 7นะครับมี7 7 2 7 7 2 14นะครับโอเค ได้4จากตรงนี้เพราะอย่างนี้ต้องพยายามทำให้ได้มากสุดด้วยถึงจะได้บวกอีก15ต้องอย่าน้อยสุดอะน้อยลด15คือแทบแพ้เลยนะครับเพราะนั้นตรงนี้สำคัญถ้าเวลาเล่นหลายๆคนนะครับแต่ว่านี่ตีต่างว่าเล่นหลายคนเนี่ยเล่นแบบจริงจังเลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วครับก็จบตาเราก็จะมาเล่นให้ดูตาสุดท้ายแล้วคนจริงอยากเล่นให้จบเลยโอ้โหมัน เริ่มเดือดเริ่มเดือดโอ้โหลูกเต๋านี้ไม่ได้ใช้แน่นอน2 3 4โอเคมีเดียมเป็น3นะครับเพราะนั้นเรือจะเดินแค่3ช่อง โอเคเนี่ยผมยังมาเที่ยวนี้เพิ่มอีกได้นะแต่ผมต้องเพิ่มตั๋วให้ได้สักตั๋วหนึ่งก่อนเพื่อให้มันมากกว่า14นั่นเองหรือจะไปเที่ยวหมีตรงนั้นเพราะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะเอาแต้มหมีเอาแค่2ค่าก็พอแล้วแล้วก็เพิ่มปลาอีก1ตั๋วดีครับเดี๋ยวปลาไปเที่ยวด้วยนะผมเอาเพิ่มปลาครับพอดีเลย3นะครับไม่ต้องใช้ฮีทป๊าบป๊าบป๊าบกากบาทสีเหลืองได้1อันนะครับ กากบาทสีเหลืองได้1อันปึ๊บอ่ะผมไปเที่ยวตรงนี้ครับ1 2 3ช่องพอดีนะครับหมีเป็น9 9 9 3 9 3 27อันนี้เยอะกว่า24เห็นไหมวันนั้นไปเที่ยวได้นะครับปลา3นะครับ3แม่ครัวไม่ใช่4 3 12โอเค เนี่ยครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปเรื่อยๆก็ทอยดูลูกเต๋ามีเดียมแล้วก็เรือจะเดินตามลูกเต๋ามีเดียมลูกเต๋าค่ากลางเรียง5ลูกถูกไหม เสร็จแล้วเวลาเราเลือกลูกเต๋าเนี่ยสามารถเลือกลูกเต๋าไหนก็ได้ถ้าเลือกลูกเต๋าด้านบนโดน heat ตามแต้มนั้นนะครับลูกเต๋าด้านล่างไม่โดนนะครับไม่ว่าจะเลือกลูกเต๋าไหนสามารถเอามาบวกลูกเต๋าสีเขียวนี้ได้นะครับเวลาบวกจะโดน heat ตามลูกเต๋าสีเขียวนะครับ เหมือนที่ผมทำให้ดูตอนต้นเนาะนะครับเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆครับจบเกมก็บอกแต้มแล้วนะว่าได้แต้มยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับ Riverside
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee มีนบุ๊กบอร์ดเกมและ Line ID @meanbook
Riverside นะครับผมก็อีกท่านหนึ่งที่อยากจะขอบคุณก็คือร้าน Board Game Academy นะครับผมเพราะว่าตอนผมได้เกมมาเนี่ยผมฝากเขาสั่งกันแหละนะครับเขาก็เป็นอีกหนึ่งใน distributor เนาะก็ ปรากฏว่ามัน reflect นะครับมันได้ tile ซ้ำกันซ้ำกันแบบ4คู่อะแล้วเล่นไม่ได้เพราะมันไม่มี tile หมีมีแค่อันเดียวแล้วกลายว่าเฮ้ยหมีทำไมไปเที่ยวยากวะแล้วก็งงไปมาไปดูในคู่มืออ๋อเราได้แบบ tile ดันซ้ำกันนะครับแล้วก็ทางนั้นก็ต้องขอบคุณที่แบบเปลี่ยนให้ทันทีนะครับก็เลยทำให้ผมมารีวิวให้ดูกันได้เพราะก่อนอันนี้รีวิวไม่ได้จริงเพราะมันเล่นไม่ได้นะครับผม Riverside ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ roll and write ที่สนุกเป็นอันดับต้นๆผมเลยนะครับชอบมากนะครับคือมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ครับแต่มันดูมีอะไรอ่ะมันดูแบบเฮ้ยเดินเรือเราก็ต้องคำนวณตำแหน่งเรือว่าจะไปไหนก่อนหลังคือมันเป็นเกมที่มันต้อง long term plan ระดับหนึ่งเลยซึ่งผมชอบเกมที่มันสามารถแบบคิดล่วงหน้าได้นะครับไม่ใช่แบบมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวคือแบบมีคิดล่วงหน้าแล้วก็มีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยก็คือตามลูกเต๋านี่แหละเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าในอนาคตสีที่เราต้องการมันจะออกมาเท่าไหร่หรือมันจะออกมาเกินค่า medium แล้วก็ต้องไปเฮ้ยไร heat เราไม่พอเราก็อดอะไรเงี้ยนะครับมันก็ต้องมีการเผื่อกันไว้บ้างนะครับแล้วก็ชอบ การ decision making ของเกมนี้ก็ผมเล่นไปให้ดูแล้วไอ้บอกเหอะอย่างที่เห็นว่าเฮ้ยมันคิดหนักมากนะ <laughs> ว่าเฮ้ยอันไหนดีวะเฮ้ยนี่ดีเปล่าเฮ้ยอย่างนี้ต่อดีหรืองี้ดีหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พอจบเกมก็วัดแต้มกับเพื่อนเนาะก็สนุกมากเลยนะครับชอบระบบนี้ด้วยนะที่เฮ้ยเราไม่ได้เอาเน้นอย่างเดียวมันก็ต้องเน้นให้คละกันเพราะถ้าดันนี้เราดันได้น้อยสุดเนี่ยลบอีก15แต้มคือโอ้โห15แต้มคือเยอะมากนะแทบจะแพ้เลยนะครับการนับแต้มก็ไม่ได้ยากไม่ได้ยุ่งยากเลยสอนก็ไม่ได้ยากด้วยอย่างที่ผมเล่นไปให้ดูนะครับ เข้าใจง่ายมากเข้าใจง่ายลึกนะครับคิดสนุกมันนะครับก็ สนุกอะสนุกเลยนะครับแต่ก็เป็นอีกเกมที่ ไม่รู้ว่า replayability หรือว่าการเล่นซ้ำเนี่ยจะสูงขนาดไหนเพราะสุดท้ายเราก็จะเจออะไรเดิมๆเนี่ยเพียงแค่มันจะเรียงลำดับต่างกันนะครับ แล้วก็ความจริงมันจะมีเรื่องของความสามารถพิเศษ one time ตรงนี้ด้วยที่ผมยังไม่บอกเนาะอันนี้ก็คือถ้าใช้เนี่ยก็สามารถที่พาคนเที่ยวไกลได้6ช่องเลยนะครับใช้อันนี้ก็ลบ heat ได้ตามค่าเต๋าสีเขียวณตานั้นนะครับอันนี้บวก ticket ได้เหมือนเวลาเที่ยวเรามีแค่3 ticket เราใช้นี้จะเหมือนมี4 ticket มันใช้กับอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องใช้กับสีของมันนะครับอันนี้บวกเวลาเราเลือกเต๋าเนี่ยให้เต๋านั้นบวกค่าไปอีก3ได้นะครับอันนี้ก็คือทำให้ไปเที่ยวได้2ทีเลยในตาหนึ่งนะครับอ่ะนี่ก็คือ ability พิเศษนะที่เวลาปลดล็อกจากหน้ายิ้มสีม่วง2อันนะครับ ดีเลยดีเลยนะครับแล้วก็สามารถเล่นเกมยาวได้ด้วยนะในการใส่แผ่น X10 ไปนะครับแล้วจะมีเครื่องหมายบวกอีก2อันนะครับก็เอาไปสับรวมนะครับมันก็จะครบ5สัญลักษณ์พอดีนะครับ แล้วก็เกมนี้เล่นได้ 1-6 คนนะครับความจริงเล่นกี่คนก็ได้คุณจะเล่น 7-8 คนก็ได้เพราะว่าชีตมีพออยู่แล้วเพียงแค่ดินสอมาให้มาแค่6อันก็มีเกมอีกหนึ่งเกมที่ <coughs> คนเยอะๆและอยากเล่นเกมคิดๆวัดแต้มกันเนี่ยเกมนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Riverside ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ มันดีมันสนุกอะ คิดยากเลย คือมัน recommend แน่นอนอะแต่ว่าเฮ้ยอยากจะให้ Amazing เหรอที่คิดว่า ขอลองเทียบกับ Roll and Write ที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะ ว่าอันนี้ดี อันนี้ดีเลย สนุกเลยเกมนี้น้องชอบไหม น้องเกมนี้น้องชอบไหม
ก็โอเคนะ
โอเคเหรอ
ใช่
เฉยๆ
น้องให้7 เต็ม 10
7 เต็ม 10แล้วอ่ะงั้นให้เป็น recommend แล้วกันครับสำหรับ Riverside นะครับก็ recommend ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับก็คือ มันไม่ได้รู้สึกเล่นแล้วแบบว้าวอะไรขนาดนั้นอะแต่มันสนุกอะ แล้วก็อยากเล่นอีกล่าสุดไปงานมหิดลผมก็พกไปแต่ก็ไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าแต่ละคนดูอยากเล่นเกมเฮฮาเนี่ยผมหยิบมาแล้วมันหน้ากล่องมันดูไม่น่าเล่นเลยมั้งแต่พอเล่นแล้วแบบ มัน simple flow ดี flow ดีมากว่าเล่นแป๊บเดียวปุ๊บต่อตาต่อไปแป๊บเดียวต่อตาต่อไปนะครับโซโล่ก็ได้นะครับเหมือนโซโล่เนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่ว่าถ้าเล่นโซโล่เนี่ยคุณต้องได้แต้มเท่าไหร่ถึงจะแบบ ได้นี่มันจะมีบอกเนี่ยมีสกอร์เขาบอกว่าถ้าได้199แต้มลงไปนะครับ เราต้อง ไปบอกกัปตันแล้วนะว่าทำไมถึงได้แต้มแค่นี้นะครับอันนี้กัปตันบอกว่าเฮ้ยอันนี้คุณเป็นเด็กฝึกงานนะก็ขึ้นอยู่ว่าได้แต้มไหนก็มา challenge ตรงนี้ได้นะครับ อยากจะเล่นต่อเลยไหมเล่นต่อเลยดีไหมจะได้รู้ว่าเราจะแต้มเท่าไหร่ <laughs> นะครับก็ตามนะครับ Riverside ครับถ้าอยากได้ก็ลองดูร้านสปอนเซอร์ผมก็ได้นะครับไม่ว่าเป็น Mean Book หรือ Bewitch นะครับผมน่าจะมีอยู่นะครับลองทักไปถามไถ่กันดูนะครับว่าเกมนี้ก็เพิ่งเข้าไทยมานะครับจาก Metagot นะครับ เป็นเกม Roll and Write ที่ผมชอบต้นๆเลยเกมนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไว้เจอใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมนะใครที่ยังไม่กด Subscribe นะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครกด Sub แล้วก็ช่วยกดไลค์ไปอีกด้วยนะครับขออีกคลิกหนึ่งเท่านั้นครับเพื่อที่ทำให้คลิปนี้เนี่ยคนอื่นสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับบ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับหรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับแล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ตรงนี้